โอ๊ย ใครโทรมาเนี่ย ขัดจังหวะจริงๆเลย หัวหน้าโทรมา พี่ก้องคะ ขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
จ้ะ ไปได้สักที โทรหาหวานดีกว่าเว้ย ฮัลโหล หวานสุดที่รักของพี่ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
ฮัลโหลค่ะพี่ก้อง เมื่อไหร่พี่ก้องจะเลิกกับอีเมียหน้าโง่นั้นสักทีอะคะ หวานเนี่ยรอต่อไม่ไหวแล้วนะคะ
โอ้ หวานหวานอดทนอีกหน่อยนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยพี่กำลังหลอกให้มันรักพี่แล้วก็หลงพี่อยู่ รอพี่ได้บ้านได้รถแล้วก็ได้ที่ดินเนี่ย พี่รับประกันเลยว่าพี่เนี่ยจะเลิกกับมันทันทีแล้วก็พาหวานเข้ามาอยู่ด้วยกันโอเคไหมจ๊ะ นี่คุณ เป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ก็หัวหน้าน่ะสิคะ โทรตามให้ฉันอะไปสำรวจงานที่ต่างจังหวัดทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุดของฉันแท้ๆ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
มันหลอก มันหลอก มันหลอก
แม่พูดอะไรของแม่
แม่ ผมรู้นะว่าแม่ไม่ชอบผมอ่ะแม่ไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายผมก็ได้นี่ แม่รู้ตัวไหมว่าแม่เนี่ยสติไม่ดีอย่าทำให้ครอบครัวผมต้องแตกแยกได้ไหมฮะ
แม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไม่นะไม่นะไม่มีชู้ไม่มีชู้มันเลวมันเลวมันไม่ได้รัก ดู
พอสักทีเถอะค่ะแม่ แค่เนี้ยหนูก็เหนื่อยกับงานมากพอแล้วนะ ค่ะกำลังรีบไปนะคะ คุณคะ วันนี้ฉันอาจจะกลับดึกหน่อยนะคะยังไงคุณก็หาอะไรทานเองไปก่อนนะคะ
จ้าจ้าจ้า นี่แม่ ผมแนะนำให้แม่เนี่ยรูดซิปปากไว้ดีกว่านะครับ ถ้าแม่ไม่อยากให้ลูกสาวแม่เสียใจ แม่ก็รู้นี่ว่าลูกสาวแม่เนี่ยทั้งรักแล้วก็ทั้งหลงผมขนาดไหน <laughs> เออ อันนี้เมียกูไม่อยู่บ้านทั้งวันเลยนี่หว่า โทรหาหวานดีกว่า ฮัลโหลหวาน รีบมาที่บ้านเลยใช่ มาแล้วเหรอจ๊ะน้องหวาน
มาแล้วจ้ะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไอ้เลว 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 ทำกับลูกกู ทำกับลูกกู ไอ้เลว ไอ้เลว เลวมึงเลวเลว
แล้วไงอ่ะคุณแม่ ฮะ
ทำลูกกูเสียใจทำลูกกูเสียใจกูจะฟ้องลูกกูกูจะฟ้องลูกกู
เฮ้ย หยุด นี่คุณแม่ ถ้าคุณแม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจเนี่ย ก็ไม่เห็นยากตรงไหนเลยนี่ คุณแม่ก็แค่ เงียบปากเอาไว้ ก็แค่นั้นเอง ไม่จ้าน้องหวาน
ใช่ค่ะ
แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ย มึงรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะ ไปไหนก็ไปเลยไป
ไป ไป กลับ ไปกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ กลับมาแล้ว พอดีว่ามีคนมาแทนหนูแล้วอะแล้วนี่พี่ก้องอยู่ไหนล่ะคะ
ไม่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 
แม่ แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ย
ไปเสียใจไปเสียใจก็
แม่พูดบ้าอะไรของแม่เนี่ย เสียเวลา งั้นหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เฮ้ย อีแก ลูกมึงออกไปไหนเนี่ยฮะ ทำไมไม่เห็นตั้งแต่เช้าเลยวะ
ดูทำงาน ทำงาน มึง แล้วไอ้แล้ว ลูกกูดีคนดีคนดีมึงก็แล้ว
เฮ้ย ดี ลูกมึงดีแล้วไงวะฮะ ความดีมันแดกได้ไหมล่ะ แดกได้ไหม
ใช่ พอพี่ก้องอะรักแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นแหละ เพราะอะไรนั่นเหรอเพราะฉันทั้งสวยทั้งขาวทั้งสูงยาวเขาดี ส่วนลูกป้าเนี่ยนะอย่าให้พูดถึงเลยอะหน้าตาเนี่ยนะยิ่งกับผีป้า พวกเลว
ไป เฮ้ยอีแก ไหนมึงบอกว่าลูกมึงไปทำงานไงมึงกล้าโกหกกูเหรอฮะ
ไป
โอ้ย อะไรของแม่อีกเนี่ย
ดู ชู ชู ก้อง คะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกกับเมียหน้าโง่ของพี่สักทีคะ หวานอะอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ
แม่ ทำไมพี่ก้องทำแบบนี้กับฉันน่ะ
โต๊ะ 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 แอบ แอบ โต๊ะ
ไอ้พวกเลว
เออ ปายฟังพี่ก่อนนะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอ๋อ
มึงไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ มึงรู้ไหม กูอุตส่าห์คิดว่ากูเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ที่ได้มึงมาเป็นแฟนอะ แต่ไม่นึกเลย ว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยจะคือเรื่องหลอกลวง ส่วนมึง สูงยาวแล้วไงอะ แต่ไม่ได้ทำให้นิสัยสันดานของมึงอะ สูงไปตามสันดานของมึงได้หรอก พวกมึงสองตัว รีบไสหัวออกไปจากบ้านกูได้ละ ก่อนที่กูจะโทรแจ้งตำรวจอะ
เออ ปาย ใจเย็นก่อนนะ ฟังพี่ก่อน
กูบอกให้พวกมึงออกไปไง ออกไปสิ
เออ ไปก็ได้เว้ย ฝากไว้ก่อนนะมึง
แม่ หนูขอโทษ ที่หนูไม่เคยฟังแม่เลย หนูขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ทำให้หนูตาสว่าง หนูรักแม่นะคะ ไม่เป็นไร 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 แม่รัก แม่รักหนู แม่รัก แม่รัก